คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา 1 ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ 90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีกับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับก็จะให้ไว้ในกลุ่ม 45 นาที เมื่อบอลเตะเสร็จผมก็จะนำมาเฉลยเป็น VIP ของผม ท่านใดอยากได้ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์สอบถามกันได้ที่ครับไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นครับ ครับสำหรับกลุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็จะมีฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ให้ลงทุนนะครับ โดยเฉพาะตัว VVIP เบอร์ 123 นะครับ แล้วก็ฟุตบอลของทีมเสืออีก 10 กว่าท่านนะครับ ที่จะเอาไว้ท่านลงทุนนะครับในกลุ่ม 45 นาที ก็มาสรุปผลกันก่อนนะครับสำหรับ VVIP เบอร์ 1 คู่ระหว่าง UC ดับบินก็ยิงในครึ่งแรกนะครับ รวมทั้งเบอร์ 2 นะครับโอเดนเบิร์กก็ยิงในครึ่งแรก ส่วนเบอร์ 3 นะครับ ก็ถือว่าแพ้นะครับคู่บอลบี้เพราะว่ายิงครึ่งหลังเพียงประตูเดียว แล้วก็ผลงานของทีมเสือของท่านอื่นก็ถือว่าวินกันหลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็ของผมเมื่อวานเป็นฟุตบอลนะครับเยอรมันลีกท้องถิ่น คู่ระหว่าง SV แฮมสเตนเทนคู่นี้ก็ยิงครึ่งแรกถึง 4 ประตูนะครับ ก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้ แม้จะได้ไม้เดียวนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้อยู่ ก็ยินดีกับสมาชิกผู้ติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางกับบริการรูปแบบใหม่นะครับ บริการแบบรายวัน กับบริการเพียงวันละ 15 บาทนะครับ ท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวไม่อยากเข้ากลุ่มนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถเลือกวันที่ท่านอยากรับได้เอง หรือวันที่ท่านอยากลงทุนได้เลยนะครับ ในราคา 15 บาทท่านจะได้อะไรบ้างครับ ก็มีตัว Double VVP เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 และฟุตบอล ที่ดีที่สุดของเสือ 2 ท่านนะครับ ที่มีผลงานดีที่สุดในตารางนะครับ เอาไว้ท่านลงทุนถึงวันละ 5 คู่เลยทีเดียวกับราคาเพียง 15 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้ที่ครับ ไลน์แอด OVER168 ได้เลยครับ ครับสำหรับ VIP ฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเสือฮอตวันนี้นะครับ ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกเตะเวลาตี 1:45 คู่ระหว่างฮาเตสปอร์พบกับคาซิมปาซาคู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคานะครับ ที่บอลเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก แต่ราคานั้นไม่ได้การันตีว่าจะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ แล้วก็ ทั้งสองทีม มีสถิติการยิงประตูที่ใช้ได้ทั้งสองทีมและมีการเสียประตูที่ใช้ได้ทั้งสองทีม ซึ่งในราคาแบบนี้เป็นราคาบอล3หน้าที่สามารถจะทำให้เกิดโอกาส นะครับมีประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่านัดนี้จะเป็นนัดแรกของทั้งสองทีม แต่ฤดูกาลที่แล้วก็เป็นเจ้าบ้านนะครับที่จบอันดับที่ดีกว่า ฮาเตนั้นจบอันดับที่ 6 ส่วนคาซิมปาซ่านั้นจบอันดับที่ 14 นะครับ ผลงานของฮาเต 40 นัดในฤดูกาลที่แล้วชนะ 17 เสมอ 10 แพ้ 13 ยิงได้ 62 เสีย 53 เก็บได้ 61 แต้มรั้งอันดับ 6 ของตาราง ส่วนคาซิมปาซ่านะครับฤดูกาลที่แล้วแข่ง 40 นัด ชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 18 ยิงได้ 47 เสีย 57 เก็บได้ 46 แต้มรั้งอันดับที่ 14 นี่ก็เป็นผลงาน ของทั้งสองทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาเพียง 2 ครั้งเท่านั้น เป็นฮาเตสปอร์นะครับที่ชนะได้ทั้ง 2 ครั้ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 1 จาก 2 เกม จบสูงเต็ม 2.5 1 จาก 2 เกมนะก็เป็น เจ้าบ้านอย่างฮาเตสปอร์นั้นที่ทำได้ดีกว่าเมื่อพบกัน งานของเจ้าบ้านฮาเตสปอร์ 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 5 เกม จบสูงเต็ม 2.5 2 จาก 5 เกม และจบ 2 ประตูขึ้นไปนะครับ 3 จาก 5 เกม ก็ต้องบอกว่า ฮาเตสปอร์นั้นนะครับ ยิงมาแล้ว 4 จาก 5 เกมล่าสุด ส่วนเกมรับก็มีเสียมาแล้วนะครับ 4 จาก 5 เกมล่าสุดเช่นเดียวกัน เกมรุกพอใช้ได้ครับ เกมรับก็พอมีเสียอยู่บ้างครับ ผลงานของทีมเยือนคาซิมปาซ่า 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 จาก 5 เกม 100% และจบ 2 เต็ม 2.5 นะครับ 5 จาก 5 เกม 100% ก็ต้องบอกว่าเมื่อเช็คสถิติตรงนี้นะครับคาซิมปาซ่านั้นเป็นทีมที่ก็ได้แค่เสียนะครับ เพราะยิงประตูมาแล้ว 5 นัดติดต่อกัน แต่เกมรับนั้นค่อนข้างรั่วครับ ก็เสียมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ผมมองว่าตรงนี้จะเป็น ปัจจัยที่จะทำให้เกิดสกอร์นะครับ เพราะว่าทีมเยือนนั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างรั่ว แล้วก็เป็นทีมชวนทะเลาะ ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่เปิดในวันนี้ การยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดยิงไป 6 ประตูคิดเฉลี่ย 1.2 ต่อเกม เกมรับ 5 นัดหลังสุดเสียไป 6 ประตูคิดเฉลี่ย 1.2 ต่อเกม ส่วนทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดยิงไปถึง 11 ประตูคิดเฉลี่ย 2.2 ต่อเกม เกมรับเสียไป 10 ประตูคิดเฉลี่ย 2.0 ต่อเกมนะครับ ก็ถือว่ามีอัตราการยิงประตูและเสียประตูที่ใช้ได้สำหรับทั้งสองทีม สำหรับเรื่องราคานะครับแฮนดิแคปราคาสูงต่ำและราคาพูนะครับ เรามาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ คู่นี้ราคาแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านฮาเตสปอร์ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกหรือ 0.5 จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ย 0.91 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนครับน้ำแดงลบ 0.99 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำฝั่งสูง 0.87 และจ่ายฝั่งต่ำน้ำแดงนะครับลบ 0.97 ส่วนราคาพูเปิดนะครับให้เจ้าบ้านนะครับ บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.91 ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 3.60 และถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ก็ต้องบอกว่าพู 1.91 กับนะครับ บอลต่อครึ่งลูกนะครับไม่ใช่ ราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้ แสดงว่าเจ้าก็นะครับพะวงทีมเยือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทีมเยือนนั้นก็เป็น บอลเกมรุกนะครับ แล้วก็เกมรับก็ค่อนข้างรั่วนะบุกเพลินๆอาจจะโดนเจ้าบ้านได้เหมือนกัน ส่วน เจ้าบ้านอย่างฮาเตเองก็ มีเกมรับค่อนข้างรั่วนะครับ ก็ เป็นบอลราคา3หน้าที่มองว่าจะเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วน ในเรื่องของราคาครึ่งแรกนะครับ เปิดมาให้เจ้าบ้านเนี่ยนะครับราคาแฮนดิแคปต่อปปนะครับจ่ายน้ำแดงให้กับเจ้าบ้านลบ 0.89 และจ่ายให้กับทีมเยือน 0.77 ส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.73 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำน้ำแดงนะครับลบ 0.85 ส่วนเรื่องของราคาพูนะครับเปิดนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.53 ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 3.95 และถ้าเสมอกันจ่าย 2.21 ผมมองว่าพูเสมอ 2.21 นะครับกับบอล สกอร์สูงต่ำ 1 ลูกแล้วจ่ายน้ำ 0.73 คู่นี้ เป็นพูที่สมเหตุสมผล ผมมองว่าคู่นี้โอกาสจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 1 ประตูมีครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รอราคาในการเข้าทำครึ่งแรกนะครับ ที่ 1 ลูกก็ได้ครับ เพราะว่าเปิดมาอยู่แล้วสามารถกดเข้าทำได้เลย หรือจะรอน้ำเต็มๆก็ได้นะครับ นะสำหรับไม้ 1 ส่วนไม้ 2 รอราคาที่ 0.75 หรือ 0.5 ได้เลยครับ เพราะเปิดไม่แพง รอสัก 15 นาทีถึง 18 นาที น่าจะมีราคาให้กดนะครับ ก็ฟุตบอล VIP นะครับสูงแรกเสือฮอตวันนี้ไปฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกเตะเวลาตี 1:45 นาทีคู่ระหว่างฮาเตสปอร์พบกับคาซิมปาซ่า รอราคาในการเข้าทำที่ 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับผมมองว่าคู่นี้จะมีประตูมาฝากจากทั้ง 2 ทีมอย่างแน่นอนนะครับ ก็จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ